ทุกคนเจ้า วันนี้นะเจ้า เจ้าจะมาแกงหน่อไม้ หน่อไม้เหนือนะเจ้า ใส่ผักหอมแย่ รู้จักก่อเจ้าผักหอมแย่ นี่นะเจ้า อันนี้ก็จะตำน้ำพริกก่อนเนาะ เจ้า พริกขี้หนู แล้วก็กระเทียม เกลือให้น้อยนึงเนาะ บ่ได้ใส่นักเนอะ ยามจะเค็มเด้อ ใส่ปลาห้าแหมนะเจ้า แล้วก็ใส่ตะไคร้เนาะ ตำตำตำ ให้มันแหลกๆเนอะเจ้าเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่กะปิ นี่เราต้มหน่อไม้ไว้ก่อนนะเจ้า ให้มันหวานนะเจ้าเนาะ แล้วเดี๋ยวเจ้าก็จะ ถ้ามันหวานแล้วเราก็จะใส่น้ำย่านางลงไปนะเจ้า ใส่เครื่องลงไป ใส่กะปิลงไปนะเจ้า เจ้ามาถึงตอนนี้เราก็ใส่ไอ้นั่นลงไปต้มใหม่แล้วเนาะ ใส่พริกลงไปนะเจ้า ก็ใส่ปลาห้าไปแหน้อยหนึ่งเนาะ แล้วจากสักกำเนี่ยก็จะใส่ผักขี้กวาง ผักหอมแย่ แล้วก็ อ่า ใบ ใบผักแค ผักแค ผักกะ ไอ้ ไอ้หยังก็ละ ผักละหรือชะอมนะเจ้า ถ้ายามเราจะใส่น้ำปูให้น้อยหนึ่งเนาะ มันจะล้ำดีนะ น้ำปูที่เอามาจากบ้านนะเจ้า แม่เอามาให้ให้น้องไว้แกงนะ ใส่น้ำปูลงไป เนี่ยก็ใส่ผักหอมแย่กับผักละ มัดมัดมัด กำกำจี้นะ งอมหาบ้านเฮ้ยนะจะนี่นะ อืม อาจจะหอมนะ